แล้วนะครับ อยากเป็นพยานหลายนะครับพี่น้องอยากเป็นพยานข้างหลายจนไอ้มีคนมาถามผมว่าผมสิย้ายข้างที่ว่าสันแดงเฮ้ยย้ายข้างไปย้ายข้างไปนั่นผมยังมีความเป็นคนอยู่ว่ะว่าสันแดงคอนเทนต์มันมีการโยนหินถามทางแล้วพี่น้อง อยากเป็นพยาน อยากขึ้นไปเทอยู่ในชั้นศาลผู้ใดสิเอามึงมึงถามก่อนแน่ถอมึงไปถามมาถ้าผมย้ายข้างผมยังมีความเป็นคนอยู่เหรอว่าสันแดงผู้ใดสิเอามึงกูถามก่อนแน่ถอเหรอเออกูถามมึงเนี่ยมึงเบิดคอนเทนต์ดิหาคอนเทนต์ดิโอ้จังมึงนะบ่มีผู้ใดเอาดอกนะแต่ขนาดอยู่ฟังพุ่นน่ะนะอยู่ฟังพุ่นเขาก็ก้ำกลืนฝืนทนอยู่พวกที่อยู่น้ำกันนั่นน่ะเขารังเกียจมึงสิตายแล้วมึงบ่ฮู้จักติแป้งเออคุณกาแฟดำนะครับ สวัสดีนะครับโอ้ยอันนี้มันเป็นอย่างว่ามันคือยังบ่มันคือยังบ่เด้งอยู่เสียอ่าคุณอ่าภาวินีนะครับ คุณสิริชัยนะครับนะอ่านะคุณนิ่มนวลคุณธงนะครับแปดแปดแม่นบ่พี่น้อง เออนะแอดแอดพลาดพี่สุเทพปล่อยคอยจะฟ้องแต่คุณโมจิชิอ้าตามสบายนะครับ คุณวีโววีโวนะครับอ่าสวัสดีนะครับนะอ่านั่นแหละนะครับนะ คืออ่าอะไรอ่ะคืออะไรแสดงว่ามันเริ่มตันแล้ว มันจะจัดยังไง ก็เลยหาแสงหากระแส ออกมาว่าคอยชี้ง่ายฟังคอยชี้ง่ายฟัง เออ ผู้ใดถาม เออ แม่นเออ นะไปถามเนาะแป้งเนาะเว้าเองเว้าเอง คิดแล้วก็เว้าเองไอ้มี เอฟ ซี มาถามพูดน่ะ เอฟ ซี มึงคนไหนมาถามว่ามึงสิง่ายฟัง เขาเห็นมึงฟาดเออฟาดพ่อพระเอกกับแม่นางเอกอยู่อย่างนั้นใครจะย้ายฟัง เออแม่นว่าคุณหัวเว่ยคุณเคลียร์นะครับนะอ่าคุณอะไรเนี่ยคุณอภาวินีนะครับนะอ่าคุณนิ่มนวลคุณทิตินะครับ แม่นว่าอยู่ซื่อๆเว้าออกมาเว้าจังใดขับรถจังนั้นมึงเว้าอยู่มึงมึงมึงเว้าอยู่สวนมึงบ่ได้บ่เออคุณหน่อยหน่อยมึงอัดคลิปอยู่สวนบ่ได้บ่เป็นหยังเป็นหยังจังขับรถล่ะก็เว้าว่าเป็นหยังอยากให้เขาสงสารดิอยากให้เขาหินคุกมาลงดิเออมันว่าคุณเจริญอ่านักเมเตนะก็บทคอนเทนต์แล้ว หรือว่าอยากเป็นพยาน อยากใส่สูทผูกไทยไอ้เป็นนางจุยเออเออสวัสดีครับผมพยานครับ อืมเออเป็นพยานมันดีอีกสี่เดือนนี่ <laughs> อุ้ยเท่เว้ยเท่เว้ยโอ้ เท่เว้ยเออเป็นพยานเป็นเท่เว้ยบอกแท็กซี่ดิ กูถามเนี่ยเออ เออ มึงง่ายไหม มึงถามกูก่อนว่ากูสิเอามึงบอกกูจะรับมึงไหม มึงจะย้ายมามึงถามกูก่อนไหมว่ากูจะรับมึงไหมถึงกูจะอยู่มามาอยู่ใหม่ๆกูก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะบอก เอฟ ซี ว่าไม่เอามึงไม่รับมึงว่าว่าอยากได้ เอามาหาสแตกตีว่าอยากได้ว่าอยากได้ก็ยังว่าว่าอยากได้ก็ยังว่า เออ แม่นบ่พี่น้อง เออ ก็ได้แต่ฝันแม่น่ะย้ายทางไหนเขาก็บ่เอาอยู่ฝั่งโน้นน่ะเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มที่จะเสียบแทงทิ่มแทงกันแล้วเพราะอะไร เพราะว่าอีคุณนายหญิงไม่เอามันอีคุณนายหญิงไปเอาอีอีกระหังหรือว่าอีเหี่ยว โทรหากันทุกวันเลย นี่นะคนโน้นส่งข้อมูลอย่างนี้คนนี้ส่งข้อมูลอย่างโน้นนะครับนะเออ ล่าสุดก็แบบเออโทรหากัน ทุกวันทุกวันเห็นไหมใครมีตังมันก็เอาคนนั้นพวกฝั่งโน้นน่ะ พวกฝั่งโน้นน่ะใครมีตังมันก็เอาคนนั้น มาแบบจนๆเขาไม่เอาพวกมึง เออ บักแป้ง เป็นไดแรกๆเขาว่าเขาสิเอามึงมันบ่เขาก็เลยทำดีกับมึงแต่พอเขาตัดมึงออกไปแล้ว หน้าเขาก็ไม่มองเลยเห็นไปกินหมูกระทะด้วยกันแค่ยิ้มแค่รูปนั้นนอกนั้นหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันแทบจะฆ่ากันตาย เออ เอ๊ะถ้าเป็นยิ้มเฮ้เฮ้เฮ้กินหมูกระทะน้ำกันนั่นน่ะ แต่จริงๆแล้วมึงแทบจะฆ่ากันตายเลย มึงยังมาตัวกู กูหู้ดี เออนะเป็นบอกคุณออโต้คุณเรียบ อ่ายางราชนะครับคุณหอมหวนคุณสุมิตรานะครับนะเออคุณพานอ่าบางโพนะครับนะ คุณพานหรือคุณคุณอ่าคุณพานนะครับนะคุณพานหรือคุณปานนะครับนะเออ คุณอ่าอะไร เทียนเทียนอ่าเทียนกุร่านะครับนะโอ๊ตเชียงใหม่นะครับนะคุณบีเจ ซี เอช เจ นะครับคุณทิติมีสุกิ้งคุณรัตนาคุณโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ แม่นมาพี่น้อง เออผมว่าผิดมาเอานั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่งเป็นอย่างมันขั้นหูทีเออเดี๋ยวพ่อล้างหูให้ เป็นยังไง ผมรู้ว่าผมผม เออคุณดับเปื่อยออกมาเบิดแล้วสมน้ำนา ผมบอกแล้วจะกัดกันหลาย กัดกันเปื่อยเห็นบ่ อีตายวะมึง เออ เดี๋ยวสิล้างหูให้ อ่า นั่นแหละ อยากเป็นพยาน เอออยากเป็นพยานหลายสิย้ายข้างจะย้ายข้างจะย้ายข้างเราสักเนี่ยเออ มึงไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นไปคอนเทนต์อย่างอื่นที่มันทำให้คนอื่นที่ทำให้ฝั่งมึงตื่นเต้นหน่อยไปเออฝั่งกูไม่เห็นตื่นเต้นเลยเห็นบอกว่าอัจจี้จะกลับมาถึงขั้นจะย้ายข้างเลยเหรออัจจี้เขาก็เชียร์มึงอยู่นี่อัจจี้เขาไม่มาคดีนี้แล้วนะเอออัจจี้เขาไม่มาคดีนี้แล้วเขาวางแล้วตอนนี้เขาเขาชะลอไว้ก่อนอัจจี้เขาชะลอไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าอัจจี้เขาจะไปคดีอะไรคดีเมียสวทำร้ายทหารหญิงแล้วตอนนี้พี่น้อง <laughs> นะอาแปะจะไปรอดแล้วนะอาแปะจะไปคดีอ่าเมียสวทำร้ายทหารหญิงแล้วพี่น้องอ่าอาจี้มาแม่พี่น้องอาจี้บอกว่ากูไม่มาแล้วสันเอามันเป็นอีหยังวะดีว่ามันที่จะขึ้นแชทที่เมื่อคืนเนี่ยอ่ะเออกูไม่มาแล้วกูจะไปแล้วเออเออเดี๋ยวกูจะแวะแวะมาบ่อยๆนะครับนะถ้าถ้าตรงนั้นเขาให้ทำเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเขาถ้าเขาไม่ให้ทำเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ <laughs> ไปพุ่นแล้วเสด็จเด้อเสด็จดงไปทางพุ่นแล้วปะเตอปะเตไปทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับนะเออ <laughs> คุณปรัญญาสวัสดีนะครับคุณเอ่อจิรานัทคุณนิ่มๆนกเป้าแมวนะครับนะเออนะครับนะกราบขอบพระคุณเป็นกำลังใจให้สอดนะครับนะคุณโมจินะครับขอบพระคุณครับนะอ่าคุณกาญจนานะอ่าต้องไปแสดงกล้ามดาบนะนี่นะมี เอฟ ซี นะขับรถมี เอฟ ซี นะเอ้ยหัวแข้งหัวตะแข้งมันนะเอ้ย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 เออโอ้ยบอกวินเลยว่ะ <laughs> มี เอฟ ซี นะถามมาว่าผมนี่จะไปอยู่จะย้ายข้างเหรอถ้าผมย้ายข้างเออแล้วผมยังเหลือความเป็นคนอยู่เหรอว่าซานโอ้ยนะสมมติผมยังเหลือความเป็นคนอยู่บอกกูถามมึงเนี่ยเป็นบอกคุณภักศรีนะครับนะคุณปริตาคุณออมออมคุณติ๊กต้องติ๊กต้านะครับนะน้ำตาลเปรี้ยวนะครับนะคุณกันนิกานะครับนะก้องเยมราคุณนาคีสายทานนะครับนะแป๊บนึงนะพี่น้องเด้ออ่าย้ายข้างอ่าถ้าผมย้ายข้างผมจะเหลือความเป็นคนไหมวะสิถามก่อนเนี่ยสมมือมึงยังเหลือความเป็นคนบ่มึงด่าพี่เขยด่าพี่สาวด่าพ่อเจ้าของพี่สาวอีกคนหนึ่งมึงก็ด่าก่อนหน้านั่นน่ะเออมึงด่าเบิดสุคนญาติพี่น้องมึงมึงคนมาด่าเบิดมึงยังเหลือความเป็นคนอยู่ที่แป้งเออเออมึงน่ะนะกูจะถามมึงก่อนมึงยังเหลือความเป็นคนอยู่บ่มึงถามว่าถ้าผมย้ายข้างผมจะเหลือความเป็นคนแหละเออเออโอ้โหนะสมือเนี่ยมึงด่าคนพอเออพอมึงมึงยังด่านับภาษาอย่างมึงที่เหลือความเป็นคนอยู่โอ้ นะคือบ่มีไผเอามึงแล้วเบิดหมู่บ้านยังบ่มีไผเอามึงนะมีคนเดียวที่เอา มีคนเดียวที่เอาไม่ไงยังไม่ไงอยู่ไอ้ไอ้กกตูมน่ะไม่ไงก็ อ่า ซื้อก็ ไม่ไงสมเขียวหวานบ่เออ ที่เมื่อนั้นน่ะเมื่อเลือกเลือกตั้งไอ้ผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆไปเต้นแงะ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 ใส่กันน่ะเขาหยอกมึงจริงๆเขาก็ว่าเอามึงนะเออนะ แม่นบ่ โอ้นะเออ ดาตาซ้อเออแม่นนี่ดาตาซ้อวันหลงสาวอ่าฮักลูกบ่ทอกันเออลำเอียงเออเมามาแล้วสิขาลูกขาเมียถูกต้องเอาพ่อเจ้าของมาแชร์น่ะเอาคลิปมาเปิดอีกเออจำจำได้ติดตัวเลยมึงตายเลยตายเบิดเลยมึงกากันมากเออ กูสิขาแม่มันตายเบิดไปกว่าพอใจซ้อเอาแล้วเมาว่าเมื่อนั้น เอออย่านะอย่านะ อย่านะถ้าถ้าพูดมาอีกนะแฉหมดนะ ยังอัดไว้เยอะนะอันนี้แค่เล็กน้อยเล็กน้อยว่าสัตว์เนี่ยเบื้องดู ใส่ไรพอเจ้าของนี่แค่เล็กน้อยเล็กน้อยนะเอ้ยนะ ทำได้ทุกอย่างนะมึงเพื่อเงินหลายๆคนบอกว่าไอ้สอดทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินย้ายคงย้ายข้างมาแต่กูไม่เคยด่าพี่น้องไม่เคยว่าร้ายพ่อไม่เคยว่าร้ายแม่ไม่เคยว่าร้ายพี่น้องวงศาคณาญาติและกูไม่เคยทำร้ายเพื่อน มีแต่เพื่อนทำร้ายไอ้สอดอ่ะ แม่นปะ อ่า นั่นแหละพี่น้อง นะ สบายสบายว่าบ่ได้มึงมึงมาเจอกับกูคนละคนละโยชน์กันเลย เออคนละโยชน์เลยมึงนี่อ่าฆ่าน้องฟ้องนายขายพ่อ <laughs> นะนะ นะมึงไม่มีเพื่อนมึงมึงมึงฆ่ามึงไอ้ขายเพื่อนไม่ได้มึงฆ่าน้องฟ้องนายขายพ่อเหรอเออนะเป็นว่า เพราะว่ามึงไม่มีเพื่อนจะฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนไม่ได้เพราะว่าใน ในสากลโลกนี้มึงไม่มีเพื่อนแล้วเขาไม่มีใครเอามึงนะมึงเนี่ยฆ่าน้องฟ้องนายขายพ่อนะเออ ขายพ่อเจ้าของกับพ่อเจ้าของมาขาย เพราะนั้นโดดเดี๋ยวก็ขายพี่สาวอีกแล้วเพราะโดดก็ขายพี่สาวเจ้าของอีกแล้ว เออ นะพี่สาวพี่สาวครับตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับนะเออ เป็นหนุ่มพูดเลยพี่สาวครับ ตอนนี้เดือดร้อนแล้วครับเงินค่างวดรถก็ไม่มี เออเหตุจังไดดีละพี่สาวพี่สาวครับยืมเงินค่างวดรถหน่อยครับบ่เออซี่บ่นะเว้ยทุกเบอร์นี่ก็ได้เดือนละแสนอยู่จริงวะนะ ยังขี้ริ้วขี้เลก็ได้เดือนละเท่าไหร่ อ่าสี่ห้าหมื่นอยู่ว่าเป็นเจ เออนะเป็นว่า เอ้ ใจเย็นเท่าใจเย็นนะกูดูก็รู้แล้วว่ามึงไม่ได้คิดการไกลขนาดนั้นนะเออใช่ มีอย่างคุณลูกยังอย่างคนนี้ ขึ้นไปนั่งบนนั้นแล้วเลยขึ้นไปขึ้นไปนอนบนโน้นเลยไป เป็นอะไรลูก
ตามเล่าตำนานสนุกอาจารย์ยอด
มานี่มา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 
ธรรมะ
มาอ้วนมามันหาเบาะนอนมานี่มาอ้วนมา
ตามรอยอาจารย์ยอดนะครับ
อ้วนมานี่ เอาเรียกอ้วนไม่ได้เรียกโชคดีนะครับนะมันคันหูมันมันกัดกันแล้วมันแทงหูมันเออมันละคันหูมันทีนี้เป็นแผล เออสมน้ำหน้าโอ้มึงจะดื้อร้ายนะครับนะ อ่า ถ้าพี่รับ มันพวกเราก็เลิกติดตามมันทั้งโคตรเลยวันนี้คุณควันตานะครับนะเขาไม่รับหรอกเขาไม่เอาคือ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะรับแต่ลุงไม่เอา ลุงก็จะบอกว่าอย่าเอามานะอย่างเงี้ย ลุงเขาไม่เอาไม่เห็นหรือป้าเขาก็ไม่เอาป้าเขาบอกว่ายังไงเออ มีพี่ที่ไหน มีพี่ที่ไหนไม่มีน้องที่นั่น ใช่ไหม มีไม่มีพี่ที่ไหนมีน้องที่นั่น เออเป็นประวัติเออมีพี่ที่ไหนน้องไม่เห็นที่นั่นไม่มีพี่ตรงไหนน้องเห็นที่นั่น เอออ่ะว่าว่าไปว่ามาสับสนเลยเอาไหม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 มีพี่ที่ไหนน้องไม่เห็นที่นั่น เออไม่มีพี่ที่ไหนน้องเห็นที่นั่นอ่าถือถือถือแล้ว เฮ้ยกระดาษจดยังจดยังลืมด่าลืมหลัง